โอ้โห คนเก่ครับครับก็ไปเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบ กำลังหัด แม่ โอ้ คันนี้มันเป็นคานบนนะครับ อ่าพอเป็นคานบนนี่ ใส่คีบนี่มันต้องเปลี่ยนชุด ชุดเฟรมด้วยหรือเปล่าน่าจะใช่ครับ ใช่เลยครับ ชุดเฟรมนี่เปลี่ยนใหม่หมดครับผม อ่าแล้วก็ชุด นี่ครับเทพพนมข้างหน้าก็เปลี่ยนใหม่ครับ คูโบต้าเป็นรุ่นที่ <laughs> อ่าตัวเล็กนะครับ ถ้าคนที่ขับเก่งแล้วเขาก็จะคล่องกว่านี้ครับอันนี้ลุงแกหัดใหม่ครับก็ยังติดติดขัดขัดอยู่ ออดออดแอดแอดอยู่ครับ ที่สำคัญนี่ แกเหมือนจะไม่ปล่อยคลัตช์นะครับจะปล่อยก็ไม่ปล่อยจะ เหยียบก็ไม่เหยียบเนี่ยครับช่วงจังหวะเนี้ย เอาอุ๊ย น่าจะเกือบเต็มแล้วครับ ฟิงฮะใจ ฟิงเฮ้ย ลาดปิง โอ้ ตะเจอเน่ ตัวดอนจอเลย โอ้ไปถึงได้ลงเลย อัดจมองเลยให้เลย
ฮะ
อัดจมองเลยให้
อัดมองอัดโยงานเพื่อนกอมโยที่เพื่อนกอมไปเพื่อนกอมแม่งครบเลย
ลุงแกปลูกมาเป็นหลายปีแล้วครับหกเจ็ดปีแล้วแกทนแบกมาตั้งหกเจ็ดปีนะครับ ปีนี้ออกคีบแล้วก็ออกน้องบี ปีหน้าว่าจะออกเก้าแปดครับได้ยินว่าอย่างนั้นแหละ สุดจริงๆครับ เออ คีบใหม่ครับ ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ครับประมาณสองแสน น่าจะ ไม่หลุดสองแสนครับผม โอ้โห คือล้อหน้าก็เป็น อ่ากลับกระทะนะครับให้มันกว้างแต่ล้อหลังนี่ คือมันยังแคบอยู่นะครับแต่ก็คีบทีละนิดนึงไม่เป็นไรแล้วครับคีบใส่แต่นครับมันไม่ได้ยกสูง
ให้พัฒนาไป
นี่เจริญบอลนะมาโรซี่ใบบนปรามสร โรซี่ใบบนใบปือ
ไปพื้นเลย
บาท เมนทาใบบนสรใบปือ ปือกรูปือตลุงปืนโรงนี่น้องต้นโรงใส่เสกเนี่ย
จะมาไล่ทำให้เรื่องเลย
บาท
มาไล่เรื่อง ไปขึ้นเรา
ครา
เฮ้ย
อ๋อใส่แต่เซ็งเนาะ โอ้ยชามนี้สโรลังเนาะ ประมาณแสนขีดนี่ ประมาณแสนเมน สองแสนเจ็ดหมื่น ไปบ้านชุดกองใบมีดฟองนู่นนดิ เบอร์เบอร์โยแต่คีบเดียวก็มันบลาวู้ครับสองแสนเจ็ดหมื่นครับ เพราะว่ามันมันคือชุดเฟรมชุดโครงใบมีดนี่มันเป็นของ คานล่างหมดนะครับ แล้วรถเกมเป็นคานบนครับผม สองแสนเจ็ดหมื่นโอ้ เกือบซื้อรถไถได้คันครับ ก็ ถ้ามีซีเรียสอะไรก็หามือสองครับผมเห็นเจ็ดแปดหมื่นสวยๆจน โอ้โห แกหมุนพวงมาลัยหมุนทีละสองมือเลยครับ เออเอาเอา ปกติหมุนมือเดียวก็ได้นะเย้ <laughs> เอา ยังเกรงๆอยู่ครับ ปีนี้ยังไม่เท่าไหร่ครับปีหน้านี่จวดแน่นอน ตอนยกนี่ไม่ต้องจอดตอนนี้นะครับขับมาด้วยยกด้วยครับ แค่ทำแต่ของตัวเองนะแกไม่ได้รับจ้างปีปีหนึ่งแกได้เป็น เป็นพันตันนะครับ อย่างยิ่งทุกวันนี้ออกวันละ ยี่สิบสามสิบตันครับ คือลงลงลานครับไปถึงได้ลงเลยไม่ต้องรอคิว อ๋อใจเย็นๆครับเดี๋ยวได้ออกแล้ว แหมชุดถังรับน้ำหนักนี่มัน <laughs> คือต่อตรงกับฝาหายเลย <laughs> คือต่อตรงกับชุดลาก <laughs> บารุญพัง บารุญเต้นเลย
បើនេះខ្ញុំធុញតែ
เออเซนเจียงอย่างละออเลยช่างตัวมันเคยมาเซนปรำ
อืม
รุ่นเจียงฟ้า ไปไปก็คีบทมอ่ะเนาะ
อันนี้บ่หกสิบโลขีบบ้านริมเราเราติมหกโลนะ
บ้าน บ้านเขาแต่บ้านเออผมคอมผมคอมไป
บ้านก็บ้านคอมครั้ง
บ้าน <laughs> เหนื่อย
เองคือตรงคอมหมวย
เอาเดี๋ยวมาดูอีแตนคันนี้ออกประมาณห้าตันได้เยอะ อันประมาณตันอะไรลุง
នឹងបានបានទេបានតែនិយាយទៅឯងមានណាទីអានេះបានសុំគាត់ទេ
พิกัดยังนาเนี่ย พิกัดยังนา
ដកដើមពីដុំ
อ๋อ ใครที่เนาะ
พอแต่ ทุพอแต่เองบ้านคลาสอลคลา
บ้าน
เองทุยโต
อันนี้สองแสนสองครับไม่ใช่สองแสนเจ็ด
สองแสนสาม
สองแสนสามอ๋อคีบสองแสนสาม แต่ใช้เคาะสองแสนเจ็ด เลื่อนจ้องเคยหลัง บ้าน เครื่องเซตที่สิบห้าแรงครึ่ง เนี่ย อันนี้เกียร์สี่หลุดครับ โอ้โอ้โห โอ้
กูเลยเปลี่ยนไม่ไม่อะไรใส่โซ่นะ ก็แต่ตัดบอมมาเกี่ยวอะไรใส่โซ่เด้โซ่แม่
อ่า
เออ เออ แม่ต้องรอเด้
สายพานมันหย่อนครับ <laughs> ฟังจากเสียงเครื่องก็รู้ครับเสียงรอบเครื่องนี่ไม่มีตกเลย นั่นครับ ถ้าสายพานมันไม่หย่อนเนี่ยมันไม่ดังอีกแบบนี้หรอก รอบเครื่องมันจะตกแล้วก็ดับไปเลยครับ เออเอา โอ้ เคมีเกียร์สโลด้วยนะครับ อ้าโอ้โห แรงจัด เออ เออ โอ้โหโอ้โห ดินมันยุบครับ